มีไวตามิลด้วย
ถ่ายรูปได้
นี่รับไวตามิลได้ด้วยนะคะคุณขาน่ากินว่ะ
โอ้ แล้วก็มีนี่น้ำแร่ผสมวิตามินบีรวมนะฮะตาอัลฟาวิส
มี B1 200% B3 B5 B6 B7 B9 B12 แร่ธาตุ7ชนิด pH 7 บวกบวกมีประโยชน์จากวิตามินและแร่ธาตุ
โอ้โห คุณค่าที่
400 ml แหล่งแร่ธาตุธรรมชาติ 7 ชนิดเลยนะคะคุณ
500 เมตรได้600เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคได้นะฮะเดี๋ยวต้องย้ำหน่อยนะฮะว่า โลโก้กลางสนามนะฮะทุกคนสามารถไปถ่ายรูปได้แต่ว่าห้ามขึ้นไปนั่งโดยเด็ดขาดนะฮะห้ามขึ้นไปนั่งเลยแต่ว่ายืนสวยๆได้เลยแค่ยืนข้างๆก็ถ่ายรูปสวยแล้วพี่อาย
สวยไปโพสท่าแบบอ้ำอ่ะอ้ำเขาก็ยืนแบบพิงๆแค่นั้นเขาก็สวยแล้วอะแล้วแดดดีๆแบบนี้โอ้โหรับรองปัง
ครับ รับรองว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันได้เลยสวัสดีครับที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับมาสมัครกันได้เลยนะฮะสำหรับ
ถ้าเป็นเราเนี่ยปังพินาศ
7HD Charity Virtual Run 2020 สมัครได้ยังไงครับพี่อายครับ
สมัครเข้าไปที่ www.lala.com นะคะก็จะมีให้เราเข้าไปคลิกนะคะว่าเราจะเลือกระยะในการที่จะวิ่งสะสมเท่าไหร่นะคะกี่กิโลนะคะเสร็จแล้วเราก็ส่งผลวิ่งวันต่อวันเนาะ
มีทั้งแบบ15กิโล35กิโล70กิโลได้เลยครับ
ภายในวันที่30ธันวาคมนะคะ
สะดวกตอนไหนยังไงได้หมดเลยนะฮะ เปิดนาฬิกาทิ้งไว้เท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าเราเต็มที่มากๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยภาพความประทับใจแบบนี้ครับพี่ไอครับ
แบบไหนคะ
แบบนี้แหละครับที่ทุกคนมารุมกันนะฮะมีความสุขกัน ใครอยากวิ่งต่อ วิ่งต่อได้เลยนะฮะวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วครับพี่ไอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
ขอบคุณครับ ถอยหลังถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายภาพนิ่งมิกถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่งโอเคโอเค ถ่ายรูปถ่ายภาพนิ่ง พ่อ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  เอาครับ ขอภาพนิ่งครับภาพนิ่ง ขอกล้องนี้ก่อนนะกล้องนี้ กล้องอยู่ไหนวะ
ขอไปกดไลค์หรือชูอย่างนี้ได้ค่ะพี่น้อง
ครับ
ขอไปชูอย่างนี้นะ
โอเค นิ่ง
โอเคไหม
เดี๋ยวขอตรงนี้หน่อยครับ
เรียบร้อยไหมจ๊ะ
กล้องอื่นเชิญเลย
ครับ
ได้ไหมพอยัง
โอเคครับ
ได้ยังคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ โอเค
โอเคค่ะ